It's my boat.
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับคอยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีหรือเปล่า <laughs> คิดฮอดมาดามบ้านนอกบ่คะ มื้อนี้ข่อยได้อ่า อ่าแซนด์วิช อ่า ฝรั่งมากินนะคะทุกคนข่อยนี่ล่ะค่ะเป็นคนเฮ็ดอยู่ร้าน วันนี้ อ่าเฮ็ดหลายโพดนะคะมันขายบ่เบิดมื้อนี้เป็นมื้อเบิดอายุนะคะ <laughs> ข่อยก็เลยเอามา ก็สิกินบ่เบิดดอกค่ะสิกินได้สองสามเทื่อพุ่นละข่อยก็จะมาแบ่งกินนะคะ มื้อวานนี้ข้อยเฮ็ด อ่า เฮ็ดแซนด์วิชทุกมื้อนะคะ เฮ็ดขายหน้าร้าน อ่า บางครั้งมันหลายเกินไปก็ขายบ่เบิดนะคะทุกคน <laughs> มาค่ะทุกคน มากินแซนด์วิชแซ่บๆนำข้อยนะคะ ลูกค้า อ่า คนประเทศสวีเดนมักมักค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้น อ่า smörgåstårta นะคะทุกคน ขายดีที่สุดนะคะ อยู่ในร้าน นี่น้ำบลูเบอรี่ค่ะ ค่ะกินอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะทุกคน ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณงามๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่ข้อยอ่านข้อยมีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีความสุขมากนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ข้อยได้ลงคลิป เปิดตัวคนคุยคนใหม่ของข้อยนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ละทุกท่านละค่ะ <laughs> เข้ามาออกความคิดเห็นนะคะ ขอขอบคุณหลายๆนะคะทุกคนที่เข้าใจในความรู้สึกของมาดามบ้านนอกนะคะ บางคนน่ะก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บ่อยากที่จะให้ข้อยเอาความรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็หาสิ่งทดแทน เพราะว่ามันอาจจะเป็นการที่ตัดสินใจที่ผิดพลาดอีหยังซี้นะคะ ข้อยเข้าใจนะคะที่ คอมเมนต์นี้อยากที่จะให้ข้อคิดข้อยนะคะ เพื่อที่จะเตือนใจข้อยว่าอย่ารีบ อย่าร้อน อย่า อย่าฟ้าว อย่าฟังนะคะทุกคน จริงๆแล้วน่ะข้อยบ่ได้ฟ้าวได้ฟังดอกค่ะ แต่ข้อยคุยไว้เฉยๆนะคะ ถ้าอนาคตน่ะมันเป็นไปได้จั่งค่อยว่ากันนะคะ แต่ตอนนี้น่ะก็คือในฐานะคนคุย เพื่อที่สิได้ มีคนเฮ็ดให้เฮาน่ะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าซื่อๆนะคะทุกคน <laughs> ขอขอบคุณหลายๆนะคะที่เตือนสติที่ให้ เหตุผลต่างๆนานาให้มาดามบ้านนอกนะ มีแนวคิดนะคะ ค่ะเรามีอีกคอมเมนต์ ประมาณสองคนสามคนนี่แหละค่ะ แต่คนคนหนึ่งน่ะชอบที่จะเข้ามาเป็นกาฝากนะคะ หมายความว่าก็จะไปคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปของคนอื่นนะคะ ที่มีอคติกับข่อยนะคะทุกคน ข่อยน่ะขอใส่ คำกับคนคนนี้ว่าเป็นกาฝากนะคะ เพราะว่าแกน่ะเป็นคนมีปัญหาทางด้านจิตใจแล้วก็ด้านสมองนะคะทุกคน ชอบที่จะ เข้ามาเว้าเสียดสีเว้าดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามข่อยนะคะ แต่ว่าถามว่าข่อยน่ะ รำคาญหรือเปล่า จริงๆแล้วก็บ่ถึงกับรำคาญหรอกค่ะ แต่ว่าน่าสงสารคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่จิตใจบ่ปกติ อาจจะขาดความรักความอบอุ่นนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของแสดง กิริยาแสดงธาตุแท้ออกมาในทางนี้นะคะ ถ้าบ้านเฮาน่ะคันจะเว้าเรื่อง บุญกรรมก็คงจะชาติก่อนคงจะเกิดเป็นเปรตนะคะทุกคน ชาตินี้ก็เลยมาขอบุญขอกุศลจากคนอื่นมาเป็นกาฝากของคนอื่นนะคะ <laughs> น่าสงสารนะคะ คนคนนี้จำชื่อได้นะคะ ทุกคนคงจะรู้ดี เพราะว่าทุกๆคลิปก็จะ อ่า เข้ามาเป็นกาฝากนะคะ เป็นเปรตขอส่วนบุญนะคะ ทุกคน แต่กาสร้างเถอะค่ะ ถือว่าเฮาน่ะ อ่า กรวดน้ำกรวด อ่า นี่ไปให้นะคะ <laughs> แล้วก็มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่เขามาเขียนว่า อ่า ช่องนี้นะเป็นหยังจังค่อยบ่เปลี่ยนคอนเทนต์ เป็นหยังแต่มีแต่คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอดีตสามี แล้วก็เรื่องผู้บ่าว เรื่องรักๆใคร่ๆเลิกๆว่าซั่นค่ะทุกคน ข้อยบอกหลายเทื่อแล้วนะคะ ว่าข้อยน่ะจะเว้าเรื่องส่วนตัวของข้อย เรื่องเกี่ยวกับชีวิตข้อย บ่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือเรื่องนั้นจะ อ่า เลวร้ายนะคะ ถ้าคุณบ่ชอบ คุณก็ไปเบิ่งคอนเทนต์อื่นที่มีสาระนะคะ คอนเทนต์ข้อยนะก็จะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องเกี่ยวกับตัวข้อยนะคะ <laughs> อันนี้ข้อยก็บ่เข้าใจนะคะ ว่าเป็นหยังยังบ่เข้าใจอีกว่าแต่ละคนน่ะ การทำคอนเทนต์น่ะ เขาต้องการที่จะสื่อสารอีหยังนะคะ ถ้าคุณบ่ชอบ คุณก็ไปเบิ่งช่องอื่นนะคะ มีหลายๆช่องเป็นหมื่นเป็นแสนช่องนะคะ เข้าไปเบิ่งเลยค่ะ บ่ต้องมาเบิ่งช่องข้อยนะคะ กรุณาผ่านไปนะคะ ขอร้องนะคะ แล้วก็บ่ต้องมาต่อว่าข้อยดอกค่ะ เพราะว่าคอนเทนต์ข้อยนี่ข้อยน่าจะเว้าเรื่องส่วนตัวของข้อย เว้าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวข้อยเท่านั้นค่ะ ข้อยน่ะก็จะบ่ไปก้าวก่ายเรื่องของคนอื่นนะคะ นอกเสียจากว่าคนอื่นต้องการที่จะเอา อ่า เรื่องราวมาให้ข้อยนำเสนอ ข้อยจั่งค่อยสิเอามาเว้านะคะทุกคน <laughs> ขอความกรุณานะคะ ให้ผ่านไปซะค่ะ บ่ต้องเข้ามาเบิ่งช่องข้อยนะคะ เพราะว่าช่องข้อยก็จะเว้าแต่เรื่องส่วนตัวค่ะ มื้อนี้เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ข้อยเอารูปของ อ่า คนคุยใหม่มาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ <laughs> ทุกคนก็ อ่า เขียนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหลายๆอย่างนะคะ อ่า ที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ว่าคนคนนี้น่ะมี อ่า โหเฮงแบบใด คนคุยใหม่ของข้อยนะคะ <laughs> แล้วมื้อนี้ข้อยก็เลย อ่า โชว์ อ่า บ้านเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ อ่า อยากเว้าอยู่นะคะ แต่ว่าข้อยว่าเอาไว้เว้าในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เพิ่นก็เลย อ่า ส่ง อ่า รูปบ้านรูปรถมาให้ข้อยเบิ่งนะคะ แล้วข้อยก็จะ อ่า มาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะถามว่าเพิ่นอายุจักปี เพิ่นทำงานหยัง มีลูกมีเมียจักคน <laughs> นะคะ ข้อยก็จะ อ่า มาเฉลยมาบอกให้ฟังนะคะ คนคุยใหม่ข่อยคนนี้นะคะเลาอายุหกสิบปีค่ะข่อยอายุห้าสิบเอ็ดเลาเกิดก่อนข่อยเก้าปีค่ะทุกคน เลาทำงานอยู่บริษัทอ่าแห่งหนึ่งอยู่อ่าฟินโปงนะคะบ้านเลาอยู่ฟินโปง เลาก็เป็นหัวหน้างานล่ะค่ะเลาก็อ่าเป็นบริษัทโรงงานที่อ่าผลิตอลูมิเนียมนะคะทุกคน อ่าเลาก็เว้าแบบเปิดเผยกับข่อยนะคะว่าอีกสองปีเลาจะเกษียณ เพราะว่า อ่าเลาว่าอีกสองปีก็คือเงินเดือนบำนาญเลาน่าจะเต็มเพดานว่าซั่นค่ะที่จริงนะเขาเกษียณอายุหกสิบห้านะคะแต่ว่า อ่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเกษียณอายุหกสิบสองเพิ่นว่าเพิ่นอยากเอาชีวิตในช่วงหลังหกสิบสองนี่ไปเที่ยวไป อ่าท่องเที่ยวอิหยังซี้นะคะแต่ว่าข่อยก็บอกเพิ่นอยู่นะคะว่าอยากให้เพิ่นน่ะทำงานถึงหกสิบห้าโลดถึงแม้ว่าอ่าเงินบำนาญจะเต็มเพดานก็สร้างคันทำงานไปแล้วก็ได้เงินเดือนที่เราทำคือเก่าจั่งซี้นะคะทุกคน แต่ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเพิ่นนะคะข่อยก็แค่ แนะนำเสนอแนะไปซื่อๆนะคะ แล้วเลาน่ะเคยมีเมียมาแล้วสองคนค่ะทุกคนคนแรกก็คือมีลูกนำกันสามคนแต่ว่าคนที่สองน่ะ อ่าบ่ได้มีลูกนำกันนะคะก็เลิกลากันไปนะคะแต่เพิ่นน่ะก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วก็ยังอ่าอ่า รักษาความเป็นเพื่อนต่อกันอยู่นะคะอันนี้ก็คืออาจจะเป็นวัฒนธรรมของฝรั่งก็ได้นะคะถึงจะเคยเป็นผัวเมียกันแล้วเลิกลากันไปก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจั่งซี้นะคะทุกคน อาทิตย์ที่แล้วเป็นวันเกิดของหลานเพิ่นนะคะเพิ่นก็เลยโทรศัพท์คอลมาหาข้อยนะคะก็เลย ให้คุยกันกับลูกสาวลูกชายลูกชายเพิ่นสองคนลูกสาวคนหนึ่งนะคะลูกสาวเพิ่นน่ะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะก็เลยเว้าภาษาอังกฤษกับข้อยนะคะเพิ่นก็บอกว่า อ่าเพิ่นยินดีต้อนรับข้อยเข้าสู่ครอบครัวเพิ่นนะคะทุกคนแต่ว่าข้อยก็อ่าได้แต่ขอบคุณนะคะข้อยก็ยังบอกเพิ่นว่าต้องอ่าเรียนรู้ไปอีกโดนอยู่บ่ทันได้อ่าตัดสินใจตอนนี้ก็เลยว่าจั่งซี้แต่ก็ขอบคุณที่อ่ามีจิตไมตรีต่อข้อยข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ <laughs> แต่ว่าลูกชายเพิ่นน่ะก็เป็นคนขี้เล่นนะคะเพิ่นก็บอกว่าอ่าเพิ่นก็ย้องข้อยนะคะว่าข้อยยังอ่าดูหนุ่มกว่าอายุอิหยังซี้นะคะทุกคนก็ถือว่าเฮ็ดให้ข้อยน่ะรู้สึกอ่าสบายใจนะคะสมมติว่าข้อยกับเพิ่นน่ะคบกันอีหลีครอบครัวเพิ่นก็อ่ารู้สึกว่าจะจะใจดีอยู่นะคะ <laughs> อันนี้ที่มาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังก็คืออ่าอยากให้ทุกคนน่ะ รับรู้นำนะคะ <laughs> บ่รู้ว่าสิเว้าไปจั่งใดนะคะ ก็เป็นอายๆอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งคุยกันนะคะบ่ได้คุยกันโดนซ้ำแต่ข้อยก็ขอยืนยันนะคะว่าก็ต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้ไปอีก เพราะว่าการเรียนรู้กันมันบ่มีที่สิ้นสุดนะคะคือจั่งที่รู้นะคะแต่เรารู้จักกันมาแต่ข้อยรู้จักกันกับสามีมาคบกันมาทั้งหมดแปดปีอ่าก็มาไล่ออกในตอน <laughs> ในตอนสุดท้ายนี่นะคะทุกคนมันก็ก็คือว่าล่ะค่ะรู้หน้าบ่รู้ใจนะคะ ใจคนนี่อยากลึกหยั่งถึงนะคะทุกคน <laughs> แต่จั่งใดก็สร้างก็ขอให้ เอฟ ซี คอยเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกแน่เด้อค่ะ ขอให้ฮักมาดามบ้านนอกน้อยๆแล้วก็ฮักมาดามบ้านนอกไปโดนๆนะคะ ค่ะทุกคนคะสำหรับมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย